อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการลงอเวจีระดับจนมุมนะฮะก็ต้องเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีพลัง rune หนึ่งจุดสี่สอง ล้านขึ้นไปนะฮะโดยที่ ผมแนะนำว่าพลังโจมตีก็น่าจะประมาณสักสี่ล้านห้าขึ้นไปนะถึงจะโอเคนะครับแล้วก็พลังสักเกือบร้อย เอ็ม นะฮะ ขั้นต่ำขั้นต่ำนะเพราะว่าระบบเนี่ยบอกให้เราต้องมีพลังอย่างน้อยสองร้อยล้านขึ้นไปนะฮะ วิธีการลงนะผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นสายโจรนะให้พยายามนะ รอจังหวะที่ skill หนึ่งนะติด cooldown เพื่อให้เรารีบกดกระโดดนะเพื่อลดระยะการเดินนะฮะทำให้เราสามารถโจมตีได้นานได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของบอสนะฮะมันจะมี skill กัน damage นะครับ ก่อนที่มันจะใช้นะครับมันจะมีเสียงดังสู้ขึ้นมานะฮะให้เพื่อนๆกดปิด ยกเลิก skill ฝากนะครับ รอจนกว่า damage เราจะขึ้นนะฮะถ้า damage ขึ้นเป็นตัวเลขนะฮะค่อยกดเปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ เอาชนะบอสได้นะฮะส่วนใครที่ ยังผ่านไม่ได้ก็คงต้องรอเลเวลนะฮะแล้วก็รอพลังนะครับ กับพลังโจมตีนะฮะให้สูงมากขึ้นนะอันนี้ผมก็ปิดไปปิดไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็เปิด skill กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ พยายามฟังเสียงดีนะฮะถ้าเกิดมีเสียงสู้ขึ้นมาก็ให้ปิดนะครับ อันนี้ผมก็เล่นพลาดๆบ้างนะเพราะว่าต้องคอยฟังทั้งเสียงต้องคอยดู skill พุ่งนะครับก็เลยอาจจะมีพลาดด้วยนะฮะในบางจังหวะนะฮะทำให้เสียเวลาการเดินนะครับ แล้วก็ อาจจะมีบางจังหวะนะฮะที่ผมลืมปิดนะครับลืมปิด skill แล้วก็พลาดปล่อย skill เหลกไปแล้ว damage ไม่เข้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปนะฮะมันจะได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ใกล้จะตายนะฮะ เราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยนะฮะ สังเกตดีๆนะครับเรื่องจังหวะ skill เลนะฮะนะครับพอบอสติด immunity นะฮะเนี่ยผมพลาดนะครับเพราะว่าลืมกดปิด skill นะปิดไม่ทันนะฮะเพราะว่ามัวแต่จ้อง skill พุ่งอยู่นะฮะก็เลยลืมไปนะฮะ ถ้าเป็นอาชีพอื่นก็จะง่ายหน่อยนะครับอย่างเช่นนักธนูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพียงเท่านี้นะฮะก็สามารถจะผ่านด่านจนมุมได้ด้วยพลังเกือบเกือบหนึ่งร้อย เอ็ม หรือถึงหนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ จริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะตามจริงผมก็ทำเวลาเหลือได้ประมาณสัก ยี่สิบวินะฮะแต่อันนี้ผมพลาดไปเยอะนะครับก็เลย อัดคลิปมาแล้วก็ลงเลยนะฮะเขียนแก้ใหม่นะฮะ rune ก็ drop rune กากๆนะฮะ ดวงไม่ค่อยจะมีนะ ก็ขอบคุณที่ท่านรับชมนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ